สวัสดีค่ะพบก,กับช่องแมจิเนียไกเรียคลิปนี้เป็น EP 2ในการเดินชมหมู่บ้านพื้นเมืองเกาหลีนะคะในช่วงเที่ยงค่ะตอนนี้ก็กำลังมีการแสดงนะคะเรามาช้าไปหน่อยนะคะตอนนี้ก็เขาเริ่มแสดงไปใกล้จะจบแล้วนะคะเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยค่ะอันนี้เป็นการแสดงดนตรีบรรเลงที่มีชีวิตชีวาซึ่งรวมทั้งท่งาโนที่สำคัญจากภูมิภาคต่างๆของเกาหลี บนพื้นที่กว้างใหญ่ของบ้านพื้นเมืองไม่ได้มีแค่หมู่บ้านจําลองแบบโบราณอย่างเดียวนะคะยังมีพิพิธภัณฑ์และก็สวนสนุกขนาดเล็กโซนนี้ก็จะเป็นโซนสวนสนุกนะคะก็มีบ้านผีเสิ้แล้วก็สวนสนุกนะคะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของต่างชาติด้วยนะคะมีหลากหลายชาติด้วยกันแต่ไม่มีชาติไทยนะส่วนมากจะมีทาง